ยอมแล้วไหมยอมแล้วไหม ไอ้พี่ นี่อัดอยู่แต่มันไม่ค่อยชัดนะพี่นะ โอ้โหโอ้โห มายังขึ้นมายัง ขึ้นมายัง อย่างนี้ดีอยู่หน้าหน้าหน้า โหแม่งกล้องแม่งมองไม่ค่อยเห็นพี่เอ้ย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วอะไรนะเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย เราเลยพี่ โอ้ยแม่งมันล่ม โอ้ ล่ม เหี้ยโคตรใหญ่